มาแล้วนะครับผมนะก็สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี Apple ด้วยนะครับ วันนี้นะครับใครที่รออยู่นะครับก็คงจะ เจอเจอกันได้แน่นอนกับสี่หางนะครับซึ่งนะครับหลายคนสอบถามมาว่าอยากได้ วี ไอ พี ของ Apple นะมาผมจัดให้ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับจะเจอเจอกันกับสี่หางชุด วี ไอ พี คำว่า วี ไอ พี เนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะ วี ไอ พี คืออะไรนะครับ วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะเป็นหวยสูตรที่ได้ทำการคัดสรรให้มาเป็นอย่างดีแล้วก็มันจะต้องมีอะไรพิเศษไม่ว่าจะเป็นจะอาจจะชนบ้างวิ่งบ้างเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมมา ท่านไหนที่ยังไม่ได้แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด เนี่ยนะครับ รีบเลยนะครับผมนะเพราะว่าหวยจะได้ทำการไล่ส่งให้ครบ และก็นะครับงวดนี้มีพิเศษอีกแล้วพูดง่ายๆว่าใครที่ตาม Apple เนี่ยนะครับหวย Apple เนี่ยนะครับจะไม่หนีห่างแน่นอน นะครับ เราจะมีแอดนำหน้านะอย่าลืมเข้ามาตรงนี้นะครับกับผม Apple เนี่ยนี่คือจิ้มเข้ามา แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับมาพูดคุยสอบถาม Apple ได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม Apple นะครับกราบสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านเป็น อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ที่เราจะได้ในส่วนของ วี ไอ พี เดี๋ยว นะครับเย็นนี้เจอเจอกันกับไลฟ์สดนะครับ ทางเฟซ Facebook นะครับที่ใครไอ้นี่อยู่นะ ใครที่รอนะครับในส่วนของอ่าหวยลาวนะครับวันนี้เราจะทวงอีก จัดหนักนะครับแต่วันนี้ก่อนที่เราจะจัดหนักเนี่ยมาดูได้เลยครับหวย วี ไอ พี มันคือยังไงและก็ที่ Apple บอกว่า วี ไอ พี เนี่ยมันคือตัวไหน ไปดูกันได้เลยนะครับหวย วี ไอ พี มีแน่นอนนะครับคำว่า วี ไอ พี จะต้องมีบวกมีลบนะครับไม่งั้นหวยจะไม่นิ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับไปเริ่มคำนวณกันได้เลยนะครับ อ่ะ เจ็ดสี่สามนะครับทุกท่านเก้าห้าหนึ่งนะครับและสองตัวล่างคือหกสามเอาละทีนี้ เราจะต้องสังเกตดูให้ดีว่าหวยเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะคำนวณเราจะต้องดูนะครับในหลักของเขาว่าทำยังไงหวยถึงจะนิ่งทำยังไงหวยถึงจะอยู่กับที่เอาละนะครับตรงนี้แอดมินก็มักจะพูดให้อยู่เสมอหัวท้ายสำคัญที่สุดนะครับหัวท้ายนี่หมายความว่าจะต้องเป็นหลักแสน นะครับเอาละ เก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์นี่มายังไงนั่นก็หมายความว่าใช้หลักแสนนะครับบวกสองคงที่เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเท่านั้นเอง เพิ่มไปหนึ่งแต้มทีนี้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ย จะต้องท้ายในเมื่อแสน หน้าท้ายก็ต้องเป็นสามคือหน่วยล่างนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้ นี่ไงครับเก้า เก้านี้มาจากไหนสามบวกหกครับ ให้บวกหกของที่นะสามบวกหกเป็นเก้าจากนั้นเนี่ยเอาละเราต้องมีลบ นะครับทุกคนฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ต้องลบเก้าลบหนึ่งเหลือแปด จับคู่ได้เลยครับผมมันจะได้สี่หางก็คือเลขเก้าเก้า เก้าแปด ศูนย์เก้านะครับแล้วก็ศูนย์แปด เห็นไหม สี่หางนี้นะครับผลที่ได้นี่งวดแรกนะครับสูตรนี้ ออกอะไรครับออกเก้าเก้าศูนย์โอ้โหต้องบอกเลยนะครับ เข้าสามตัวเลยเห็นไหม มีสิทธิ์ลุ้นทั้งสามตัวเลย ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นี่นะครับ วี ไอ พี จะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะคำนวณต่อไม่งั้นเนี่ยนะครับเราจะรู้ถ้าเกิดคำนวณงวดชนงวดเนี่ยมันก็ได้แต่ถามว่าเลขเนี่ยมันจะนิ่งไหมมันไม่นิ่งนะครับฉะนั้นเดี๋ยวไปดูงวดที่สองกันเลยนะครับผมเชื่อว่าแนวทางนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิก หลังจากที่ดูคลิปเสร็จนะครับหลายท่านก็คงจะกลับบ้าน ขับรถให้ปลอดภัยก็คือหนึ่งง่วงก็นอนก็พักนะครับ ไม่ไหวเราก็จอดนะครับเพื่อครอบครัวของเรานะครับกลับบ้านกันอย่างสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านที่ อาจจะเป็นแฟนขับรถนะครับผู้เป็นเมียอาจจะนั่งดูคลิปอยู่หรือยังไงก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ต้อง แอดเปิลนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ เจอเจอปั๊มไหนก็หลังจากที่ดูคลิปจบเนี่ยจัดได้จัดนะครับชุดนี้อย่าลืมนะครับ ห้าบวกสองนะครับผมเป็นเจ็ด เจ็ดตัวนี้ให้เพิ่มไปหนึ่งแต้ม อย่าลืมนะครับถ้าเราไม่ไหวจริงๆแล้วก็เพื่อครอบครัวของเราต้องจอดพักก่อนนะครับ สี่บวกหกนะครับเป็นสิบ ลบหนึ่งนะครับหรือเก้า เห็นไหมครับหวยเนี่ยนะครับจะบวกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราต้องมีลบไม่งั้นเราจะตามเขาไม่ทัน นะครับ เจ็ดศูนย์อย่าลืมนะวันนี้เราจะมีลาว เดี๋ยวผมจะบอกตอนอ่ากี่โมงวันนี้ เอาคืนทวงคืนนะครับผมนะ หวยลาววันนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเรา งวดที่สองเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย นะครับ ได้ทั้งหมดสี่ชุดตรงนะครับเอาละหลังจากนั้นมาก็ไปดูผลงานเราได้เลยครับออก ศูนย์เก้าเจ็ดนี่เลยถ้าศูนย์เก้าเจ็ดแอดเปิลนึกถึงเข้าสามตัวตรง เห็นไหมครับ ได้ทั้งสองตัวได้ทั้งสามตัว นะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองหวย วี ไอ พี นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่งวดใช่ไหมครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกทุกคนแน่นอนนะครับสิ่งไหนดีๆผมก็จะสรรหามาให้เหมือนเดิม ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับก็ ไหนจะนี่ไงครบสามตัวนะครับอันนี้ ออกเก้าเก้าศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ก็จะได้มาเป็นงวดที่สอง เห็นไหมครับเอาละ หลังจากนั้นไปตรวจนะครับดูต่อได้เลยนะครับงวดล่าสุดของเราจะได้ครบสามตัวหรือไม่นะครับ แจ้งสมาชิกนะครับผมวันนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ จุดสามศูนย์น สองห้าหนึ่งนะครับขออภัยด้วยตัวนี้เลขหนึ่งนะสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด และก็เก้าหนึ่ง สิบแปดนาฬิกานะครับผมจุดสามศูนย์นวันนี้เนี่ย นะครับ เราจะเจอเจอกันลาววันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นการันตีนะครับลาววันนี้นะเจอกันที่ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์น ติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอเจอกันกับชุดไลฟ์สดนะครับกับหวยไทย นะครับหวยไทยนี่ก็คงจะในไลฟ์สดเนี่ยมันดูเพลินดีนะ และอีกอย่างหนึ่งหวยเนี่ยมันจะเป็นทิศทางแนวทางที่ดีนะครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ บวกหนึ่งเข้าไปเป็นห้าเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับหนึ่งบวกหกนี่เลยหนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ด นะครับแล้วก็เจ็ดลบหนึ่งเหลือ หกเห็นไหมทีนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือสี่ชุดสี่หาง ชุดที่หนึ่งก็จะได้สี่เจ็ดแล้วก็ สี่หกนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขคือห้าเจ็ดกับห้าหกเอาล่ะ ฉะนั้นนะครับหวยชุดนี้ จะชุดเป็นสูตรง่ายแต่เข้าจริงสามงวดติดแล้ว นะครับตรงนี้ก็เลยนำตรงนี้นะครับมาฝากเป็นของขวัญชุดปีใหม่ด้วยเลยละกันเนาะเห็นไหมครับชุดง่ายแต่จ่ายจริง นะครับเอาละ อืมห้าเจ็ดนี้ ผลที่ได้ เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลับเลยนะครับผมนะในงวดนี้ในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับธันวาคม หกหกเราจะ ห้าเจ็ดตรงๆเลย นะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่ติดตามเพจ Apple นะครับวันนี้เดี๋ยวเจอเจอกันกับหวยลาวขอทวงคืนนะครับหลังจากที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยอย่าลืมนะครับ สีสันงามตานะครับให้ใจเย็นนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบ ตั้งสติ แล้วก็ไปดูกันได้เลยว่าหวยงวดประจำวันที่สามสิบเนี่ยชุดของขวัญแล้วก็เป็นชุด วี ไอ พี ของ Apple เนี่ยสามารถที่จะพาทุกท่านปลดหนี้ได้ไหมเดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับผิดถูกตรงนี้กับผม Apple เนี่ย ก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หวยเนี่ยจะออกอะไรแต่ ยังไงนะครับสิ่งที่ผมให้เนี่ยทุกคนเห็นแล้วว่าเออมันใช่มันจริง ในหลักของการคำนวณแต่ว่าจะเข้าไม่เข้าตรงนี้ นะครับก็ต้องพิจารณากันดู นะครับ หวยเราวันนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับผมนะ สามสิบนาทีชัวร์ป้าบเลย ไปดูนะครับเมื่อประจำที่สามสิบนะครับธันวาคมนี้ หกหกเนี่ยนะครับผมกับผมอาจารย์แอปเปิลนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนไปชมครับ ห้าครับ หกครับ เห็นไหมครับ สามบวกสองเป็นห้า ทีนี้ห้าบวกหกนะครับเป็นสิบเอ็ด หนึ่งครับ ลบหนึ่งเหลือศูนย์ครับนั่นก็หมายความว่าหวยงวดนี้เนี่ย มันจะต้องถูกใจหลายท่านแน่นอนอย่างเช่นคู่ที่หนึ่งนะครับ ห้า หนึ่ง ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกศูนย์เอาล่ะ จอดปั๊มไหนใส่ได้เลยเจอเจอตรงไหนอัดเน้นได้เลยย้ำ โอกาสที่เลขเนี่ยนะครับผมจะมาสามตัวเนี่ยมีแน่นอน นะครับฉะนั้นเลขทั้งหมดนี้ก็คือเลขสี่ตัวนี้มีสิทธิ์เข้าสามตัว ตรงและก็เลขชุดนี้ให้เน้นตัวไหนครับเราไปดูสถิติ บนครับผมนะ วี ไอ พี ชุดนี้ให้เน้นบน ก็สำหรับวันนี้นะครับเจอแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Apple ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย อาจารย์ Apple เนี่ยก็ต้องไปก่อนขออวยพรทุกท่านเดินทางกับอย่างสวัสดิภาพและก็มีความสุขมากมายกับการใช้ชีวิตเที่ยวปีใหม่นะครับ สำหรับวันนี้กับผมนะครับก็มีหน้าที่ทำหวยให้ทุกท่านเพื่อที่จะได้ตังค์ใช้สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วเจอกัน สิบหกนาฬิกานะครับ สิบแปดนาฬิกานั่นก็หมายความว่า หกโมงครึ่ง หกโมงเย็นนี่แหละครับเจอกันที่เพจ Apple พารวยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ